เรื่องต่อมานะครับนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ออกมาให้สัมภาษณ์ ถึงกรณีที่ชาวนามาทวงเงินจำนำข้าว แล้วกล่าวหานางสาวยิ่งลักษณ์ ว่า ไม่มีความรับผิดชอบ ผมก็แปลกใจนะครับนายอภิสิทธิ์เองเนี่ยพฤติกรรมของท่านในนะที่เป็นหัวหน้าพรรค ประชาธิปัตย์นอกจาก พาสสลาออกยกพรรค และบอยคอตการเลือกตั้งแล้ว รวมถึงสมาชิกไปเคลื่อนไหว ทางการเมืองในการ จะล้มรัฐบาลขัดขวางการเลือกตั้ง แม้แต่ขัดขวาง การที่ รัฐบาลจะกู้เงิน แบงก์ออมสินธกสเพื่อจะช่วยจ่ายเงินชาวนา วันนี้คุณอภิสิทธิ์แทนจะโทษพวกเดียวกันนะครับ กลับมาโทษโยนบาปมายังนางสาวยิ่งลักษณ์ ซึ่งเป็นเรื่องแปลกครับ ซึ่งผมก็อยากเรียกร้องนะว่าคุณอภิสิทธิ์วันนี้อย่าพูดเอาดีใส่ตัว เอาชั่ว ให้คนอื่นนะครับถ้าเห็นแก่ชาวนา แล้วมีความบริสุทธิ์ใจจริง วันนี้คุณอภิสิทธิ์ ช่วยสัมภาษณ์นะครับ ช่วยส่งสัญญาณ ห้ามปราม กลุ่มนายสุเทพกับพวกว่าอย่าไปขัดขวาง การที่ธนาคารออมสิน หรือธกส จะกู้เงินเนี่ย ไปจ่ายเงินจำนำข้าว แสดงความจริงใจเลยครับ รวมถึงสนับสนุน ให้ธนาคารออมสิน หรือธนาคารธกสปล่อยเงินกู้ให้กับ ให้กับชาวนา และช่วยชาวนาจริงๆนะครับ เพราะเห็นวันนี้ผมก็ทราบไม่รู้จริงหรือไม่นะครับ ว่าแม้แต่สมาชิกในพรรคประชาธิปัตย์ต้องถามคุณอภิสิทธิ์ ว่ามีการ ส่งข้อความ แล้วให้สมาชิกหรือพรรคพวกในกลุ่มตัวเองเนี่ยไปถอนเงินจากแบงก์ออมสิน โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคใต้ คุณอภิสิทธิ์ต้องตอบนะครับ ว่าจริงหรือไม่ ผมห่วงพวกอีแอบอะ ที่ปากว่าว่าจะช่วยชาวนาแต่เอาความเดือดร้อนของชาวนาที่ไม่ไม่ได้เงินจำนำข้าวเนี่ย มาประเด็นโจมตี รัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ผมมองแล้วไม่เป็นสุภาพบุรุษนะครับวันนี้อยากเรียกร้องให้คุณอภิสิทธิ์ นะครับช่วยแสดงออกนะครับในความบริสุทธิ์ใจ กรณีที่ประชาชนไปแห่ถอนเงินที่ออมสินในช่วงนี้ ว่าถ้าฝ่าย สมาชิกประชาธิปัตย์ ไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง ตามที่มีการปฏิเสธกันไปหรือกลุ่มคุณสุเทพไม่เกี่ยวข้อง ก็วันนี้ส่งสัญญาณนะครับ เรียกร้องให้ประชาชนที่สนับสนุนพรรคประชาธิปัตย์ไปฝากเงิน โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคใต้และกรุงเทพมหานครนะครับ ไปฝากเงินธนาคารออมสิน และก็ฝากเงินธนาคารธกสช่วยกัน ในการที่จะให้สองสถาบันการเงินมีความมั่นใจในการที่จะปล่อยเงินกู้ให้กับชาวนา อย่าลักษณะนำเรื่องนี้เป็นการโจมตี นางสาวยิ่งลักษณ์ ชินวัตรนะครับ ซึ่งผมมองว่าเหมือนกับ ไม่จริงใจที่จะช่วยชาวนาแล้ว ยังเอาประเด็นนี้เป็นเกมการเมืองในการที่จะโจมตีรัฐบาลอีก นะครับ ซึ่งเป็นลักษณะ ที่ในสังคมไทยเนี่ย ผมเชื่อว่าคนไทยเองก็อยากเห็นความบริสุทธิ์ใจ อยากเห็นความร่วมมือร่วมใจกันมากกว่า